สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ายายณีชนบทเด้อค่ะ วันนี้มาเล่นกับหลานเด้อค่ะ นี่เห็นบ่เห็น
J'avais
<laughs> ของเด็กน้อยเนาะ มันยังบ่ถึงวันดอก แต่เรามาเล่น อืม มาเล่นกับเขาจักหน่อยหนึ่ง พอม่วนๆเนาะพี่น้องเนาะ เล่นกับลูกกับหลาน นะ จ้าบ่ <laughs> อายุห้าสิบสามเรามาเล่นแบบสนุกสนุกเด้อกับพี่น้อง อืม พุ่นน่ะหลานทำหยังบ่เนาะ เอ้ย ยังแปลกๆตัวเนาะ <laughs> พี่น้องจ๋าขอขอบคุณกันทุกคนเด้อที่ว่าอวยพรวันเกิดยายณีเนาะ ขอขอบพระคุณอย่างสูงเด้อค่ะ อายุห้าสิบสามปีแล้ว โอ้ย เนื้อหนังก็เหี่ยวแล้วเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ต่อไปมีเงินมีทองก็จะไปเสริมไปแต่งสักหน่อยนะ <laughs> หน้าตามันเหี่ยว <laughs> ไหนยายณีมาเล่นกับหลานเด้อเนี่ย <laughs> มันบ่แม่นวันนี้เด้อค่ะ มันนี่เป็นวันคุยเด้อค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณกันทุกคนงามๆเด้อค่ะที่อวยพรวันเกิดยายณีเด้อค่ะ เพราะว่าจัดวันเกิดไปวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนเนาะ ห้าสิบสามปีเด้อค่ะ หน้าเนื้อหนังก็เหี่ยวแล้ว <laughs> เดี๋ยวมีตังก็จะไปเสริมไปแต่งมันสักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย มันก็เริ่มเฒ่าแล้วเนาะ <laughs> ก็ถึงบอกว่ายายณีชนบทมันบ่พี่น้อง เออ <laughs> โอ้ย มีความสุขหลาย ลูกสาว ลูกเขย แล้วก็หลานของแฟนของสามีอยู่เมืองฝรั่งเนาะ ที่เขาเสียไปนะ อืม เขาก็เลยเซอร์ไพรส์ยายณีซื้อเค้ก ซื้อไก่ ซื้อน้ำหอมมาให้ แล้วก็แป้งพวกหยังหลายๆอย่างนะคะ อืม โอ้ มีความสุขหลายในวันเกิด <laughs> มีความสุข มีความสุขอยู่พี่น้องเอ้ย
Cahier de dessin.
มาเมามาม้อยกันสักหน่อยเด้อ ตอนนี้อยู่เมืองนอกเริ่มสิหนาวแล้ว อยู่เมืองนอกน่ะ อืม เริ่มสิหนาวแล้วพี่น้อง
Ah, mais j'ai
อากาศเริ่มเย็นอยู่เกาะไอ้
J'avais jamais emmené à l'école.
นิว นิวแคลิโดเนียเด้อค่ะ พี่น้องจ๋า อืม
Cahier de dessin.
มันเล่นกับลูกหลาน หลานเขามาเก็บของเก็บหยังเขาบ่น่ะ อืม อันนี้ก็ได้จับมาเล่นตั้งน้อยนึงอ่ะเนี่ย พอให้มันสนุกสนุกสนาน <laughs> ให้ชีวิตสดใสใช่ไหมคะ เติมความสดชื่นสักหน่อยมันบ่ อืม เราจะทำอย่างจำเจนะพี่น้องเนาะ คนเบิ่งก็สิเบื่อหน่ายแม่นบ่ล่ะ เออ อย่าเบื่อกันเด้อพี่น้องจ๋า ขอขอบคุณกันทุกคนเด้อ ตั้งแต่ในนี้ลงคลิปหลายรูปแบบขอขอบคุณงามๆเด้อค่ะที่ขอที่อวยพรในยายณีวันเกิดเด้อค่ะ ขอขอบคุณงามๆจ้ะ
Je me souviens que j'avais.
<laughs> มีความสุข